จะจบเพียง 4 คนจริงหรือไม่สำหรับตลาดนักเตะของเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้หรือว่าจะมีดีลลับอะไรหรือเปล่า Hola สวัสดีครับชาวมาดริดิสต้าทุกคนวันนี้อยู่กับผมสมต่วยวัยรุ่นชุดขาววันนี้นะครับสมต่วยก็จะมาสรุปตลาดเบื้องต้นนะณเวลานี้ที่ทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับได้มีการคว้าตัวนักเตะเข้ามาในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ว่าทั้งหมดทั้งมวล4คนเนี่ยนะฮะมีใครกันบ้างแล้วมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่เรอัลมาดริดครับจะมีการเสริมทัพเพิ่มนอกเหนือจาก4คนนี้เริ่มจากคนแรกเลยนะครับแบ็คขวา big name อย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับที่ย้ายมาจากลิเวอร์พูลด้วยการเกือบที่จะไม่ต้องเสียเงินแล้วนะครับเพราะตอนแรกเนี่ยนะครับเรอัลมาดริดก็ตั้งใจที่จะเซ็นกับเทรนต์ในลักษณะของ free agent ครับแต่ว่าปีนี้ครับดันมีรายการ FIFA Club World Cup รูปแบบใหม่หรือว่าสโมสรโลกรูปแบบใหม่นั่นแหละแล้วทางราชันชุดขาวครับก็ไม่อยากที่จะรอให้เทรนต์หมดสัญญาก่อนเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับตัวของเทรนต์เองเนี่ยก็จะไม่สามารถร่วมเดินทางไปรายการนี้กับเรอัลมาดริดได้นั่นเองนะครับทางราชันชุดขาวครับเลยต้องมีการจ่ายเงินให้กับทางลิเวอร์พูลราวๆสัก10ล้านยูโรเพื่อมาเร็วกว่ากำหนดสัญญาที่กำลังจะหมดของตัวเขากับลิเวอร์พูลนิดนึงนะครับก็เลยมีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยเนาะโดยสัญญาของเทรนต์เนี่ยนะครับก็จะยาว6ปีจนถึงปี 2031 แล้วส่วนตัวผมนะครับก็มองว่าสำหรับเทรนต์เนี่ยเป็นการเซ็นสัญญาได้ตรงจุดเพราะว่าแบ็คขวาของเรอัลมาดริดครับแอบเป็นจุดบอดมาสักพักแล้วถ้าดานี่กาบาคาวเจ็บเนี่ยเอาพูดตรงๆนะแทบจะไม่มีใครไว้ใจได้ในช่วงก่อนหน้านี้เลยครับอาจจะมีคนที่ไว้ใจได้อย่างบาเบเด้แต่มันก็ไม่ใช่ตำแหน่งธรรมชาติของเขาแล้วก็มาคนที่2ครับที่ทันไปร่วมเล่นใน FIFA Club World Cup รูปแบบใหม่อย่างดีนเฮาเซนโดยเรอัลมาดริดนะครับก็จ่ายราวๆ60ล้านยูโรในดีลของดีนเฮาเซนครับเพื่อให้เฮาเซนเนี่ยย้ายจากบอร์นมัธมาสู่รั้วราชันชุดขาวและสัญญาของดีนเฮาเซนครับก็จะมีระยะเวลา5ปีสำหรับดีลนี้นะครับสมตัวก็มองว่าเป็นดีลเซนเตอร์แบ็กแห่งอนาคตจริงๆครับยิ่งถ้าเห็นฟอร์มของดีนเฮาเซนในช่วงรายการสโมสรโลกแล้วเนี่ยยิ่งยืนยันเลยว่าเราคิดไม่ผิดจริงๆที่เซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กวัย 20 ชาวสเปนคนนี้ตัดเกมเข้าบอลเข้าปะทะลูกกลางอากาศครับด้วยความสูงด้วยรูปร่างและยังมีความเร็วของดีนเฮาเซนเนี่ยเรื่องเกมรับไม่ต้องห่วงแล้วก็นอกจากเรื่องของเกมรับนะการสร้างสรรค์เกมรุกครับดีนเฮาเซนก็ยังทำได้คนนี้เนี่ย vision การจ่ายบอลยอดเยี่ยมจริงๆครับและที่บอกว่าเป็นดีลแห่งอนาคตเพราะว่าณเวลานี้ครับเซนเตอร์แบ็กของเรอัลมาดริดเนี่ยอย่างอันโตนิโอ รูดิเกอร์หรือดาวิดอาราบาอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้อายุก็ไม่น้อยแล้วเนอะก็อาจจะถึงจุดแล้วครับที่เรอัลมาดริดต้องหาเซนเตอร์แบ็กอายุน้อยๆอย่างมิลิเตายังโอเคอยู่ครับอันนี้ยังถือว่าใช้งานได้อีกนานเลยนะครับแล้วก็ดีนเฮาเซนที่เพิ่งย้ายเข้ามาอันนี้บอกเลยว่าโอ้โหส สบายๆครับแล้วก็คนที่3นะครับในตลาดซื้อขายนี้ก็จะเปิดตัวหลังจากรายการสโมสรโลกจบลงไปแล้วนะครับนั่นก็คืออัลวาโร กาเลรัสครับที่หลายๆคนก็ยกให้ว่าเป็น new มหาเทพลูคัส บาสเกสนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรดีกว่า <laughs> ที่เพื่อนๆหรือว่าแฟนมาดริดพูดไปในทิศทางนั้นเพราะว่าหน้าตาของเขาครับโอ้มีความคล้ายท่านมหาเทพมากๆเลยเนาะแล้วก็ยิ่งเห็นตอนเปิดตัวกับเรอัลมาดริดใส่เสื้อราชันชุดขาวอะไรเงี้ยโอ้โหคล้ายมากๆเลยโดยค่าตัวในดีลนี้นะฮะเรอัลมาดริดก็จะจ่ายให้กับเบนฟิก้าอยู่ที่ราวๆ50 ล้านยูโรครับและก็จะเป็นการแบ่งจ่ายเป็นงวดๆเพื่อให้อัลวาโร กาเลรัสมาสวมเสื้อราชันชุดขาวนั่นเองและสัญญาระหว่างกาเลรัสกับเรอัลมาดริดเนี่ยนะครับก็จะยาวไปจนถึงปี 2031 เลยที่บอกว่าหน้าเหมือนลูคัส บาสเกสแต่เอาจริงๆครับเมื่อเราได้เห็นฟอร์มของกาเลรัสใน pre-season แบบเปิดนัดเดียวของราชันชุดขาวที่ผ่านมานะครับกับ WSG Zero เนี่ยก็เห็นเลยว่าฟอร์มของกาเลรัสไม่ธรรมดาครับรูปร่างดีมีความเร็วมีความพลิ้วเชื่อมบอลกับเพื่อนๆได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นเองนะครับแล้วก็มาที่คนสุดท้ายที่เพิ่งเปิดตัวกับราชันชุดขาวไปสดๆร้อนๆอย่างฟรังโก มัสตันตูโนตัวรุกชาวอาร์เจนตินจากลิเวอร์เพลทนะครับที่ตัวของเขาเนี่ยเพิ่งอายุครบ 18 ปีไปในวันที่เปิดตัวกับสโมสรใหม่อย่างราชาชุดขาวเรอัลมาดริดนั่นแหละซึ่งค่าตัวของมัสตันตูโนในการย้ายมาเรอัลมาดริดนะครับอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านยูโรครับและสัญญาของเขากับสโมสรใหม่อย่างราชาชุดขาวเนี่ยนะก็จะยาวไป 6 ปีเลยนะครับจนถึงปี 2031 ครับโดยเรอัลมาดริดเนี่ยจะแบ่งจ่ายให้กับริเวอร์เพลทเป็นงวดๆนะสำหรับค่าตัวของมาสตันตูโนนั่นเองครับแต่มันมีประเด็นอยู่นิดนึงครับในดีลของมาสตันตูโนที่ทำให้แฟนราชาชุดขาวแอบคิดว่าเอ๊ะอาจจะไม่จบเพียงเท่านี้ไม่จบเพียง 4 คนที่ผมได้พูดมาข้างต้นหรือเปล่าครับเพราะตอนแรกหลายๆสื่อเนี่ยนะครับก็คาดการณ์กันว่าเอ้ยเบอร์เสื้อในทีมชุดใหญ่เนี่ยนะก็เหลือเพียงเบอร์เดียวครับหากมาสตันตูโนเปิดตัวกับทางราชาชุดขาวอย่างเป็นทางการอาจจะใส่เบอร์ 25 นั่นคือเบอร์สุดท้ายของนักเตะชุดใหญ่ที่ยังว่างอยู่ครับแต่กลายเป็นว่ามาสตันตูโนเปิดตัวกับเรอัลมาดริดด้วยหมายเลข 30 แล้วก็มีสื่อรายงานกันตามมาเยอะมากครับทุกๆสื่อเนี่ยก็มองไปที่ว่าเฮ้ยที่เรอัลมาดริดครับทิ้งสล็อตไว้1ที่ทิ้งที่ว่างไว้1ที่ครับอาจเป็นเพราะเรอัลมาดริดกำลังนึกถึงดีลอื่นๆเพิ่มเติมอีกในตลาดซัมเมอร์นี้ อาจจะมีดีลลับที่กำลังติดต่ออยู่หรือเปล่าก่อนที่ตลาดซัมเมอร์จะปิดลงนะแฟนบอลบางส่วนก็บอกว่าเฮ้ยเป็นกองกลางตัว holding หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นการเสริมหลังเข้ามาอีกกับนักเตะที่มีข่าวอย่างโกนาเต้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เดี๋ยวมารอติดตามกันไปแต่ก็แอบดูมีมูลอะไรบางอย่างจริงๆครับกับการที่ลงทะเบียนมาสตันโตโนในชุดกาสติยาเพื่อให้มีที่ว่างในทีมชุดใหญ่แต่สำหรับการลงทะเบียนชุดกาสติยาของมาสตันโตโนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าตัวของมาสตันโตโนก็จะถูกดึงขึ้นมาใช้ในทีมชุดใหญ่ได้ด้วยเช่นกันครับคล้ายๆในเคสเดียวกับราอูล อาเซนซิโอเมื่อฤดูกาลที่แล้วนั่นเองนะและนี่แหละครับคือนักเตะ4คนที่เรอัลมาดริดได้มีการคว้าตัวมาในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็แอบทิ้งท้ายไว้ว่ายังไม่รู้ว่าจะหมดเพียงเท่านี้หรือไม่ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวตรงนี้ก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับอาลามาดริดสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สมต่วยขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ